ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดแน่นะคะ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นก็มีกิจกรรมนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมมอบบ้านตามโครงการนะคะ สร้างบ้านและซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้ปี 2566 นั่นเองค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่บ้านเลขที่ 140 หมู่ที่ 9 ตำบลแสนสุขนะคะอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งก็มีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นก็ได้เป็นประธานนะคะมอบบ้านตามโครงการสร้างบ้านและซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้นะคะ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิราชธิดานะคะ ปี 2566 ซึ่งก็มีนางพันนีดลประสิทธิ์ค่ะรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด นางอัชราราชบุรีนะคะรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายอำเภอพนมไพรคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในพิธีในเทือนี้ค่ะ โดยนะคะได้สร้างบ้านให้แก่นายนิเวศธรรมรักษานะคะหมู่ที่เก่าและก็ซ่อมแซมบ้าน ให้แก่นายอัมพันธ์กราหารหมู่ที่ 10ตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดทำโครงการเพื่อเป็นการส่งเสริม และก็ซอยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้และก็ผู้ด้อยโอกาส ที่มีฐานะยากจน แต่ว่าเป็นคนดีของสังคม ซึ่งกะมีความเดือดร้อนทางสังคม ด้านที่อยู่อาศัย กะให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของเจ้าของนั่นเอง โดยงบประมาณในการจัดซื้อวัสดุที่ใส่ซ่อมแซมบ้านจำนวน 25 หลัง หลังละ 30,000 บาท ให้แก่ผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด มาจากการจำหน่ายสลากกาชาดการกุศล ในงานประเพณีปีใหม่และก็งานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ปี 2566 นั่นเอง เพื่อใส่ในการส่งเสริมสุขภาพอนามัย และก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนต่อไปนั่นเองค่ะ
ค่ะอาจจะ
ก็ถือว่าหลายคนนะคะได้ซอยกัน
แม่นค่ะ อาจจะจำอุ้ยมึงเนี่ยคุณยายเพิ่นดีใจหลายค่ะ คุณกุ้งเพราะว่าเมืองจากบ้านแล้วเนี่ยบ้านเดิมเนี่ยจะเป็นแบบใหม่แต่ว่าแบบที่เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่เนี่ยก็สิมีความมั่นคงแข็งแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ
เป็นบ้านปูนน่ะนะค่ะนะคะ
ค่ะนี่แหละเวลาที่เฮาไปเที่ยวงานปีใหม่งานกาชาดน่ะ
งานกาชาด
ไปจับสลาก เวลาได้ขนมมากกระจมอย่าจมเด้คุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นการทำบุญ
ทำบุญไปนำ
เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะคันจำได้ก็คือเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานี่แหละค่ะงบประมาณส่วนนี้ก็สินำไปในด้านสาธารณประโยชน์
ค่ะ